สองแสบทุกคนเมื่ออยู่ด้วยกัน ก็จะอย่างเงี้ยแหละ แกล้งเขาแกล้งทุกคนยกเว้นแกล้งกันเอง จะไม่ค่อยแกล้งกันเองหรอก อืม แสบ สงสารพี่เบสกับออฟเตดเลยอะ คือคนเราถ้าไม่เหมือนกันมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะทุกคน ถ้าไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเนี่ย สองคนนี้เขาแบบ อืม เป็นปี่เป็นขลุ่ย เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย คือแบบแกล้งออฟเตดเหมือนที่ออฟเตดพูดเลย เออเอาใจช่วยออฟเตดด้วย ยังดีนะที่มีแม่เบสอยู่ด้วย ไอ้ที่ทำอยู่คิดดีไม่ได้เลย สาบานว่าไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดจริงๆ ไม่ได้คิดนิดเดียว เออ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะทุกคน ไม่ได้คิดนิดเดียว แสบสองคนเนี้ย คือแบบพอกัน ไม่มีใครห้ามใคร เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย อืม เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย นี่ไปเซเว่นที่เกาหลีซื้อของฝากพี่เบสกับออฟเตด คือแบบว่า <laughs> แสบมาก ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี ไม่รู้จะเอ็นดูพี่เบส หรือเอ็นดูออฟเตด ออฟเตดยังยังยังกล้าที่จะสวนอยู่นะ แต่ไม่กล้าเท่าไหร่ ไม่กล้ามากไง พอประมาณ แต่พี่เบสเนี่ยสิ พี่เบสยิ่งไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าแกง ไม่ค่อยสู้กลับด้วย สองแสบยิ่งเอาใหญ่ทุกคน อืม คิดดีไม่ได้เลย ไอ้ที่ทำ ไม่ได้คิดอะไรนะทุกคน
นี่นะครับวันนี้เราจะเลือกฮอทดอกไปให้กับทุกคนกินเลยเออเราเลือกมาแล้วอันนี้
เลือกแล้วเราเลือกแล้ว มันจะมีนุกมีปายมีออฟมีเบส
เอ่ออันนี้ของปายนะครับของปายเพราะว่าปายอยากกินรสนี้เพราะว่ามันน่าอร่อยดีแหม
ครับ
แล้วคราวนี้นุ๊กธนดล
ครับ
เลือก เลือกให้น้องๆด้วยไม่ว่าจะเป็นออฟเซตบัส
เบสอ่าออฟเบสนุก
อ่าเอาเป็นนุ๊กอ่ะของนุ๊กธนดลตัวไหนครับ
อันนี้ตัวแรกเลยครับ
เอาแล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้ครับ
คือความยาวมันชัดเจนอยู่แล้ว
ความยาวมันชัดเจนเอา
ครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องบอกครูไม่ต้องบอกว่าคืออะไร ความยาวมันชัดเจนอยู่แล้ว
มันคือ ฮอทดอก
คือแขนผมเนี่ยเป็นคนที่แขนยาวแล้วเราจะเซลฟี่เซลฟี่ได้ดีมาก
อ๋อแขนแขนยาว อ๋อแล้วคราวนี้ของน้องออฟสเตฟานเหรอครับ
ต่อมาเลยครับ
แล้วตัว
นี่ครับ ต่อมาเลยครับ
ตัวไหนครับ
อันที่สองครับ
นี่เหรอครับ
นี่
ทำไมเป็นแบบนี้
<laughs> อยู่กับออฟมานานหลายปี
อ่าเป็นทำไมครับ
เรารู้ว่าออฟเหี่ยว
อ๋อเหี่ยวเอ็มเหี่ยว
เคยผ่านการห่อเหี่ยวมาก่อนก่อนที่จะเป็นนักร้องที่มี
อ๋อ
เอฟ ซี เยอะขนาดนี้
อ๋อห่อเหี่ยวหมายถึงสภาพจิตใจ
ใช่ฮะ
เอ่อ
นี่ครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนี่จินตนาการเอาเลยครับ
เอ่ออ๋อเป็นแบบนี้ด้วย
จินตนาการเอาเลยเมนออฟจินตนาการเอาเลยนะครับ <laughs> นะครับ
อ่าอ่าอันนี้มามามาเออครบทุกคนแล้วอันนี้ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมพี่เบส
เออ ครับ
ถึงได้ขนาดนี้ครับ
ไหนครับ อันนี้ก็ใหญ่ที่สุดเอามาเทียบเทียบกับต้นตา
อ่าอ่าเทียบเทียบเทียบ
อันนี้ของผมนี่ของผมก็เล็กกว่านะ
อ่า
นี่
อ่า
นี่ก็เล็กกว่านี่ก็เล็กกว่า
เรียกว่าอ่าแล้วทำไมของพี่เบสถึงได้ตัวนี้ครับ
เอาตรงๆเลยไหม
อ่ะ
แล้วมาของใหญ่
อ๋อแสดงว่าแจ็คชอบอะไรที่แบบว่ามีขนาดที่ใหญ่
ใช่
ไม่ดีกว่าเบ๊บเบ๊บเบ๊บเดี๋ยวเบ๊บไปให้มันกินครับ
คุณเบส
เอาคุณเบสก่อนแล้วกัน
คุณเบสนี่เขาจะ เขาชอบไซส์นี้
เอาไปชอบกินไส้กรอก
คุณเบสก็ชอบแบบเต็มคำเต็มคำ
เออเต็มคำเต็มคำ
เต็มคำอมไปแล้วก็เต็มคำ
เต็มคำเอา
เขาชอบใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเห็นไหมเวลาเขาหาชุดหาอะไรให้เรา
ยิ่งใหญ่อลังการอ่ะ เออเขาชอบความ
ชอบความยิ่งใหญ่แบบนั้นอันนี้ก็คุณเบสนี่อ้าว
อลังการอ่ะอันนี้คุณเบส
ลองอ้าปากดูสิอ้าปาก อ่ะสมมติสมมตินะสมมตินะอ่ะสมมตินะ
ไม่ใช่ อ่ะ
อ้าวลองดูลองอ้าปากรับดู อืม
ขอบคุณครับ
ลูกวะ
อันนี้นี่เอา
นู้น
โอ้ย
ยังไงเป็นยังไง
นู้น
นี่แม่
นู้น
โอ้ย
ยังไงเป็นยังไง
นู้น
นี่แม่
นู้น
โอ้ย
ยังไงเป็นยังไง
นู้น
นี่แม่ เอาซื้อมาปางนั่นน่ะกันใส่ไปที่ล่ะ
อ๋อ
เอา